กฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยนะคะอาชีวนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีห้าสองนะคะ แต่ว่านะคะเราจะมาดูกฎหมายใหม่กันเลยนะคะที่เพิ่งออกมาตอนนี้มันยังไม่บังคับใช้นะคะแต่ว่าต่อไปมันจะบังคับใช้กฎหมายตัวนี้นะคะเป็นนะคะกฎกระทรวงนะคะปีหกสี่นะคะปีหกสี่เพิ่งออกมาเลยนะคะเพิ่งออกมาเลยแล้วก็จะบังคับใช้นะคะหลังพ้นกำหนดเก้าสิบวันนั่นก็คือวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะสี่พฤศจิกายนจะเริ่มบังคับใช้นะคะเริ่มบังคับใช้ตอนนี้ก็อะไรที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องตามกฎหมายในระหว่างเก้าสิบวันนี้นะคะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้และพอปีหกสี่ออกมาปุ๊บก็ยกเลิกกฎกระทรวงตัวเดิมนะคะตัวนี้ก็กลายเป็นว่ายกเลิกไปเลยนะคะยกเลิกไปเลย ตัวนี้ก็ยกเลิกไม่ใช้เลยนะคะไม่เอาเลยนะคะมาดูที่ตัวหกสี่อย่างเดียวนะคะมาดูที่ตัวหกสี่อย่างเดียวซึ่งจะใช้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มาดูค่ะบอกว่าอะไรบ้างนะคะในกฎหมายปีหกสี่นะคะในกฎหมายปีหกสี่บอกว่านะคะเครื่องจักรนะคะในหมวดของเครื่องจักรเนาะนายจ้างค่ะต้องดูแลให้ลูกจ้างที่ทำงานกับเครื่องจักรสวมใส่เครื่องห่มที่เรียบร้อยและรัดกุม นะคะต้องไม่ใส่เสื้อผ้ารุมรามนะคะต้องไม่ใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าที่หลวมจนทำให้สามารถเครื่องจักรเนี่ยนะคะสามารถดึงนะคะเศษผ้าของเรานะคะหรือว่าชายเสื้อนะคะชายแขนเสื้อนะคะที่จะดึงเข้าไปแล้วทำอันตรายให้กับตัวเราได้นะคะไม่สวมใส่เครื่องประดับค่ะ ทำงานกับเครื่องจักรห้ามใส่เครื่องประดับนะคะห้ามใส่เครื่องประดับเนาะเพราะว่าอาจจะทำให้เครื่องจักรเป็นไงคะดึงเครื่องประดับเราได้เนาะสร้อยข้อมือสร้อยคออะไรอย่างนี้นะคะและรวบผมที่ปล่อยยาว นะหรือว่ายาวเกินนะคะก็ต้องรวบผมอย่างถ้าแอมไปทำงานกับเครื่องเครื่องจักรปุ๊บนะคะจะปล่อยผมไม่ได้แล้วก็ต้องรวบผมเพื่อที่จะทำงานต่อไปนะคะสำหรับเครื่องจักรนะคะถ้ามีการประกอบนะคะมีการติดตั้งนะคะมีการทดสอบการใช้งานนะคะซ่อมแซมซ่อมบำรุงรักษา นะคะหรือถอน เครื่องจักรนั้นค่ะต้องมีคู่มือ นะจากผู้ผลิตฟอล์กลิฟต์เหมือนกันค่ะฟอล์กลิฟต์เป็นเครื่องจักรนะคะฟอล์กลิฟต์ก็ต้องมีคู่มือของฟอล์กลิฟต์นะคะจากคนที่ผลิตจากบริษัทที่เราซื้อฟอล์กลิฟต์มาหรือบริษัทที่เราเช่าฟอล์กลิฟต์มา นะคะก็ต้องมีคู่มือมาให้เราด้วยนะคะคู่มือการใช้งานนะคะของ forklift นะคะถ้าเกิดว่าไม่มีสมมุติเราซื้อมาเราซื้อ forklift มานะคะเราไม่ได้เช่าเราสมมุติเราซื้อมาแล้วมันไม่มีนะคะต้องให้วิศวกรเป็นคนจัดทำคู่มือนี้ขึ้นมา ต้องให้วิศวกรนะคะเป็นคนจัดทำคู่มือนี้เข้ามานะโดยให้เป็นภาษาไทยเพราะว่าถ้าเราเข้าใจภาษาไทยให้เป็นภาษาไทยถ้าเราเข้าใจภาษาอังกฤษทำเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือถ้าลูกจ้างเข้าใจภาษาไหนให้ทำเป็นภาษานั้น คนขับฟอล์กลิฟต์เข้าใจภาษาไหนคนตรวจเช็คเข้าใจภาษาไหนให้ทำเป็นภาษานั้นนะคะให้ทำเป็นภาษานั้น และนะคะตัวคู่มือนะไม่ว่าที่จะมากับบริษัทที่เราซื้อหรือว่าบริษัทที่เราเช่านะคะต้องเก็บสำเนาคู่มือเอาไว้ด้วย เพื่อให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้ นะเพื่อให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีคู่มือการใช้งานของ forklift นะคะเราต้องมีคู่มือการใช้งานของเวลาที่เราจะซ่อมแซมนะคะซ่อมแซมนะคะหรือว่าซ่อมแซมเครื่องจักรต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะเวลาซ่อมแซมต้องมีป้ายบอกว่ากำลังซ่อม นะคะต้องมีป้ายนะคะบอกว่ากำลังซ่อมแซมนะคะหรือว่าให้ใช้ระบบนะคะ ห้ามเปิดสวิตช์ หรือเขาเรียกกันว่า lock out tag out นะคะ นะ lock out tag out lock out tag out คือการ จัดตัดแยกพลังงานนะตัดแยกพลังงาน เวลาเราจะซ่อมเครื่องจักรหรือว่าซ่อมโฟล์คลิฟต์นะคะเราก็ต้องเอาปลั๊กออกก่อนใช่ไหมคะหรือว่าซ่อมเครื่องจักรเราก็ต้องเป็นไงคะ off breaker ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นพอเรา off breaker ปุ๊บนะคะเราจะป้องกันยังไงล่ะไม่ให้คนมา on breaker ที่เรา off อยู่ นะคะเราก็ต้องทำการล็อกเบรกเกอร์ไว้ไม่ให้คนมา on เพราะว่าถ้าคนมา on ปุ๊บแล้วเราซ่อมอยู่ นะคะมา on ปุ๊บเราซ่อมอยู่เป็นไงคะเราก็อาจจะได้รับอันตรายจากไฟฟ้าใช่ไหมคะไฟมันเดินเข้ามาตอนที่เราซ่อมหรือว่าเรา off เครื่องจักรอยู่พอมีคนเดินมา on ปุ๊บเรากำลังอยู่ในเครื่องจักรเครื่องจักรมันทำงานขณะที่เรากำลังซ่อมอยู่เราก็จะได้รับอันตรายแล้วเราก็จะได้รับอันตรายนะคะเขาก็เลยเรียกระบบนี้ว่าตัว lock out tag out นะคะตัว lock out tag out คือพอเราปิดปุ๊บล็อกไว้เลยค่ะไม่ให้คนมาเปิดได้นะคะเอากุญแจล็อกเลยแล้วก็มีป้ายบอกด้วยนะป้ายก็จะบอกประมาณนี้อันตรายห้ามดำเนินการนะคะแล้วก็ลงชื่อว่าเป็นชื่อใคร นะคะแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายแหล่งพลังงานนี้ได้ถูกดำเนินงานตัดออกนะไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำนะพลังงานลมนะหรือว่าพลังงานไฟฟ้าหรือว่าพวก steam ไอน้ำจากหม้อต้มหม้อ boiler อะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้มีคนมาเปิดเครื่องจักรนะขณะที่เรากำลังซ่อมอยู่นะคะเปิดเครื่องจักรขณะที่เรากำลังซ่อมอยู่พอเราซ่อมอยู่เปิดเครื่องจักรปุ๊บเราก็อาจจะได้รับอันตรายนะคะและหมวดที่หนึ่งบอกว่าอะไรอีกนะคะบอกว่าเครื่องจักรนะคะซึ่งตัว forklift ก็ถือว่าเป็นเครื่องจักรนะเครื่องจักรนะคะต้องตรวจสอบให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีและปลอดภัยนะคะใช้งานได้ดีและปลอดภัย ก่อนที่จะนำเครื่องจักรไปใช้งานนะก่อนที่จะนำเครื่องจักรไปใช้งานและต้องมีการตรวจสอบประจำปีด้วยนะคะต้องมีการตรวจสอบประจำปีด้วยอ่ะอย่างเช่นนะคะโดยเครื่องจักรเจ็ดชนิดนี้เจ็ดชนิดนี้นะคะต้องมีการตรวจสอบประจำปีนะคะเครื่องจักรที่ใช้ในงานยกและงานขนย้ายนะคะโฟล์คลิฟต์ใช้ยกขนย้ายไหมคะนะเครื่องจักรที่ใช้ในงานดินและงานถนนนะคะเครื่องจักรที่ใช้ในงานดินและงานถนนเครื่องจักรที่ใช้ในงานคอนกรีตเครื่องจักรที่ใช้ในงานฐานรากเครื่องจักรที่ต้องเป็นงานขุดงานเจาะงานอุโมงค์เครื่องจักรที่ใช้ในการรื้อถอนทำลายเครื่องจักรอื่นนะคะที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้โดยการตรวจสอบของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนใช้งานนะคะหรือว่าประจำปีตรวจสอบแล้วค่ะต้องมีเอกสารด้วยต้องมีเอกสารการตรวจสอบด้วยแล้วก็สำเนาเก็บไว้ให้พนักงานตรวจความปลอดภัยเอาไว้ตรวจนะคะให้พนักงานตรวจความปลอดภัยเอาไว้ตรวจการทำงานนะคะกับเครื่องจักรนะคะพวกปั๊มโลหะเชื่อมเชื่อมก๊าซนะคะเครื่องจักรอื่นต้องมีการอบรมนะคะต้องมีการอบรมอบรมขั้นตอนการทำงานที่ปลอดภัยการป้องกันอันตรายรายละเอียดการตรวจสอบนะคะนี่เป็นในส่วนของตัวเครื่องจักรทั่วไปนะหรือว่าถ้าใครมีใช้เครื่องพวกเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเครื่องเชื่อมก๊าซอะไรพวกนี้ก็ต้องมีการอบรมด้วยนะคะส่วนที่สี่นะคะในหมวดที่หนึ่งของเครื่องจักรนะเพราะฉะนั้นรถยกนะคะเพราะฉะนั้นรถยกนะคะคือเครื่องจักรนะคะรถยกคือเครื่องจักรเนาะรถยกไม่ใช่รถนะคะรถยกไม่ใช่รถนะคะรถยกคือเครื่องจักรชนิดหนึ่งนะคะคือเครื่องจักรชนิดหนึ่งถ้าเรามีรถยกค่ะนะคะรถยกต้องมีโครงหลังคา อ่ะต้องมีโครงหลังคาโครงหลังคาเอาไว้ทำอะไรคะป้องกันอันตรายจากวัสดุตกหล่น นะคะไม่ได้มีไว้กันแดดนะนะคะมันป้องกันของหล่นใส่นะคะของหล่นใส่ ถ้าเราขับข้างนอกนะคะบางคนจะมีอะไรคะมีกระดาษลังใช่ไหมเอาไว้บนหลังคารถอย่างเงี้ย นะคะกระดาษลังเอาไว้บนหลังคารถ ถ้าเกิดเราเอาตัว cable tie ไปรัด นะคะ ถือว่าเป็นการดัดแปลงไหม ถือว่าเป็นการดัดแปลงนะคะถ้าเกิดเรา cable tie ไปรัด ตัว ลังที่อยู่บนหลังคานะคะอันนั้นอาจจะยังไม่ถือว่าเป็นการดัดแปลงนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เป็นอาจจะเป็นแผ่นพลาสติกแล้วเอาตัวสกรูนะคะไปเจาะกับโครงหลังคาอันนี้ถือว่าเป็นการดัดแปลง นะอันนี้ถือว่าเป็นการดัดแปลงเลยนะนะคะมันอาจจะทำให้ความปลอดภัยของตัวโครงหลังคาเนี่ยลดลง นะมันอาจจะทำให้ตัวความปลอดภัยของโครงหลังคาเนี่ยลดลงนะเพราะฉะนั้นนะคะโครงหลังคาไม่ได้มีไว้บังแดดนะคะโครงหลังคานะมีไว้ป้องกันของหล่นใส่และต้องมีด้วยนะคะเพราะว่าตามกฎหมายบอกว่าต้องมี ต้องมีอะไรอีกคะป้ายบอกพิกัดน้ำหนักยก นะถ้าอันนี้มีไหมไม่มีแสดงว่าผิดแล้วใช่ไหมคะถ้าอันนี้ยกได้สองตันป้ายนี้ต้องเขียนว่าไงคะสองศูนย์ ใช่ไหมคะสองตันก็คือต้องเขียนเลขสองศูนย์ถ้าเป็น สองจุดห้า ตันล่ะ ก็ต้องเป็น ยี่สิบห้า นะถ้าเป็นสามตันล่ะก็ต้องเป็นสามศูนย์ นะเพราะฉะนั้นข้างรถนะคะหรือว่าหลังรถต้องมีเลขนะคะบอกว่ารถนะคะยกได้กี่ตัน นะโฟล์คลิฟต์ยกได้กี่ตันนะคะต้องมีพิกัดบอกด้วยนะคะต้องมีพิกัดบอกด้วยสองตัน สองจุดห้า ตันนะคะสามตัน สามจุดห้า ตันนะคะต้องดูว่าเอ๊ะยกได้กี่ตัน ต่อไปค่ะ ก่อนการใช้งานนะคะต้องตรวจสอบรถยกนะคะให้มีสภาพใช้งานได้ดีทุกครั้ง นะทุกครั้งเพราะฉะนั้นค่ะเราก็ต้องมีนี่ นะคะ ตารางตรวจรถใช่ไหมใบเช็ครถก่อนทำงานอ่ะ นะคะตรวจทุกวัน ตรวจทุกวันนะคะถ้ามีกะกลางวันกะกลางคืน นะคะกะกลางวันใช้เสร็จแล้วกะกลางคืนจะมาใช้กะกลางคืนก็ต้องตรวจนะคะ แบ่งกันกลางวันก็คือกลางวันกลางคืนก็คือกลางคืนนะต้องตรวจทุกวันนะคะแล้วเอกสารตัวเนี้ยต้องทำสำเนาเก็บไว้ด้วย นะอาจจะไม่ทำสำเนาก็ได้แต่ว่าต้องเก็บไว้อะ นะคะต้องเก็บไว้เพราะว่าพนักงานตรวจความปลอดภัยอาจจะเรียกดูสำเนาการตรวจสอบรถยกประจำวันวันไหนใช้วันนั้นตรวจ นะคะวันไหนใช้วันนั้นตรวจเนาะและรถยกค่ะต้องมีสัญญาณเสียงหรือแสงไฟ นะคะเสียงหรือแสงไฟ ต้องมีอุปกรณ์นะคะช่วยการมองเห็นนะนะคะช่วยการมองเห็น นะต้องมีอะไรคะ กระจกข้าง และนะคะถ้าเป็นรถนะคะชนิดนั่งขับ ต้องสวมเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรามีเข็มขัดนิรภัยเนาะนะคะที่รถเรามีเข็มขัดนิรภัยนะคะ กฎหมายบอกว่าต้องใช้เข็มขัดนิรภัยตลอดนะ นะต้องใช้นะถ้าไม่ใช้ผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎหมายนะกฎกระทรวงไม่ทำตามกฎกระทรวงฉบับนี้นะคะ โทษคือ จำ หนึ่งปี ปรับสองปีแปดแสนหนึ่งปีสี่แสนบาทนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับนะ นะคะหรือทั้งจำทั้งปรับนะนะคะอันนี้เป็นกฎกระทรวงภายใต้พรบความปลอดภัยนะคะ ก็เหลือหนึ่งปีสี่แสน สองปีแปดแสนอ่ะหนึ่งปีสี่แสนนะคะถ้าไม่สวมเข็มขัดนิรภัย นะคะหรือทั้งจำทั้งปรับนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราขับ ฟอล์กลิฟต์นะคะ ต้องสวมเข็มขัดนิรภัยด้วย นะคะต้องสวมเข็มขัดนิรภัยด้วยนะนะคะหนึ่งปีสี่แสนนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับและไม่ดัดแปลงนะคะไม่ดัดแปลงค่ะนะคะดัดแปลงคืออะไรคะอย่างที่แอมบอกว่าเอาพลัสเอาเหล็กมานะคะเหล็กมาใส่ปุ๊บยิงสกรูเข้าไปถือว่าเป็นการดัดแปลงแล้วนะคะ นะคะซึ่งอาจจะทำให้ความปลอดภัยลดลงดัดแปลงได้อย่างเดียวคือดัดแปลงเอา แอล พี จี มาใส่ นะคะเอา แอล พี จี มาใส่ ซึ่งการใส่ แอล พี จี นี้ต้องทำตามกฎหมายโรงงานด้วยนะคะ ต้องทำตามกฎหมายโรงงานด้วยนะซึ่งถัง แอล พี จี ที่ใช้กับรถโฟล์คลิฟต์กับถัง แอล พี จี ที่ใช้ในบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ นะคะลักษณะมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งเดียวที่เราจะดัดแปลงนะคะได้ของรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยก็คือเอาถัง แอล พี จี มาติด นะคะมาใช้นะคะแทนเชื้อเพลิงนะคะเช่นแทนน้ำมันนะคะแทนน้ำมันก็มาใช้เป็น แอล พี จี แทนอย่างเงี้ยได้ซึ่งการติด แอล พี จี นี้ก็ต้องทำตามตัวกฎหมายของโรงงานกฎหมายของกรมโรงงานด้วยนะกฎหมายของกรมโรงงานด้วยต่อไปนะคะโฟล์คลิฟต์ที่เป็นไฟฟ้าค่ะนะคะโฟล์คลิฟต์ที่เป็นไฟฟ้า นะคะเราก็ต้องมีการชาร์จแบตเนาะเราต้องมีการชาร์จแบตใช่ไหมคะโดยนะคะพื้นที่ชาร์จแบตต้องอยู่ห่างจากบริเวณที่ลูกจ้างทำงาน นะคะ พื้นที่ที่ชาร์จแบตนะคะต้องอยู่ห่างบริเวณที่ลูกจ้างทำงาน และตรงที่ชาร์จแบตนะคะต้องจัดให้มีการระบายอากาศ ป้องกันการสะสมของไอกรดไอระเหยด้วย เพราะว่าเวลาที่เราชาร์จ รถไฟฟ้าใช่ไหมคะ ถ้าใช้ไฟฟ้าเนาะเราก็ต้องเปิด แบตใช่ไหมคะ เปิดฝาน้ำกลั่นเนาะเปิดฝาแบตของเรานะคะ เพื่อให้ไอกรดมันออก เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราจอดเพื่อชาร์จอะค่ะ ก็ต้องไม่สะสมพวกไอกรดไอระเหยที่ออกจากการชาร์จด้วยเหมือนกัน นะคะ ถ้าเกิดว่าชาร์จนะคะ แล้วมีอันนี้เป็นที่ชาร์จใช่ไหมคะ เป็นที่ชาร์จนะคะ แล้วก็ชาร์จแล้วก็มีไอกรดไอระเหยออกมาเนี่ย มันก็จะตีกันอยู่ในพื้นที่ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดให้พื้นที่ของเราเนี่ย สามารถระบายอากาศได้นะคะ สามารถที่จะออกไปได้ไอกรดไอระเหยออกไปได้ นะเพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าพื้นที่ที่เราใช้ชาร์จ ตัวโฟล์คลิฟต์เนี่ยไออ่ะนะคะ พอชาร์จแล้วมันออกนอก บริเวณที่เราชาร์จได้ไหม นะคะ ให้มันออกไปข้างนอกนะคะ ให้มันระเหยนะคะ ออกไปข้างนอกระบายอากาศออกไปข้างนอก อย่าให้มันสะสมอยู่บริเวณที่เราชาร์จนะคะเพราะว่าถ้าเราสะสมมาจะทำให้เกิดอันตรายเกี่ยวกับร่างกายของเราเองนะคะ เกี่ยวกับร่างกายของเราเอง ต่อไปนะคะ บริเวณที่นะคะฟอล์กลิฟต์นะคะ อยู่ใน อาคารที่ต้องเป็นบริเวณที่เดินรถเป็นประจำนะคะ เดินรถเป็นประจำนะคะ ก็ควรที่จะตีเส้นช่องทางเดินรถ นะคะ ว่าตรงนี้คือทางรถนะ นะคะ ตรงนี้คือทางรถนะคะ ตรงไหนคือทางเดินนะคะ ให้มันชัดเจน คนขับรถนะคะ ก็จะได้ระวังนะคะ ได้ง่ายหน่อยนะคะ คนที่เดินเข้าไปนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องระวังเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นทาง รถวิ่งนะคะ ไม่ใช่ทางคนเดิน นะเป็นทางรถวิ่งไม่ใช่ทางคนเดิน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องมีการตีเส้นนะคะ มีการตีเส้นว่าอันไหนนะคะ คือทางของโฟล์คลิฟต์อ่าเช่นอันนี้ก็ตีเส้นเป็นขีดๆนะคะ ตรงนี้นะนะคะ ตรงนี้คือทางของโฟล์คลิฟต์นะนะคะ คนที่เดินมาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราต้องระวังโฟล์คลิฟต์นะ นะหรือว่านี้นะคะ ด้านในคือทางโฟล์คลิฟต์ด้านนอกคือทาง คนเดิน นะคะ เวลาที่คนเดินเข้าไปก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราต้องระวังโฟล์คลิฟต์นะนะโฟล์คลิฟต์ก็จะได้รู้ว่าอ่าด้านนอกเป็นทางคนเดินนะ ตรงนี้เป็นทางโฟล์คลิฟต์นะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่กสิ่งที่กฎหมายบอกว่าต้องมีอีกนะคะ ก็คือ กระจกนูนบริเวณทางแยก นะคะ บริเวณทางแยกค่ะนะคะหรือว่าทางโค้งที่มองไม่เห็นทางข้างหน้า นะตรงไหนที่มีทางแยกทางโค้งนะคะมีตรงไหนที่มีทางแยกทางโค้งควรที่จะมีตัวกระจกนูนด้วย นะควรที่จะมีตัวกระจกนูนด้วยเพราะว่าเป็นไงคะเวลาที่เราขับไปใช่ไหมเราเป็นคนขับใช่ไหมคะเราจะเลี้ยวสมมติเป็นทางร่วมแยกเป็นสามเป็นทางแยกซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะคะเราจะได้เห็นว่าเอ้ยทางซ้ายมีรถหรือเปล่าทางขวามีรถหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันควรที่จะต้องมีกระจกนูนด้วยบริเวณที่เป็นทางโค้งทางแยกนะคะบริเวณที่เป็นทางโค้งทางแยกเช่นตรงเนี้ยอ่ะเราขับมาปุ๊บเราจะได้เห็นว่าอ่ะตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีนะจะได้ขับไปได้นะคะจะได้ขับไปได้และทางเดินของรถโฟล์คลิฟต์นะคะต้องรองน้ำหนักได้ นะคะโดยต้องเป็นน้ำหนักรถ บวกน้ำหนักของที่บรรทุกตรงนี้ค่ะ ที่รับได้ต้องเป็นน้ำหนักรถ บวกของ นะคะต้องเป็นน้ำหนักรถบวกของเท่านั้น นะคะต้องเป็นน้ำหนักรถบวกของนะคะถ้ารับได้แค่รถก็ไม่เพียงพอรับได้แค่ของก็ไม่เพียงพอนะคะต้องเป็นรถบวกของนะคะต้องเป็นรถบวกของลูกจ้างค่ะที่มีหน้าที่เป็นผู้ขับรถยก นะคะมีหน้าที่เป็นผู้ขับรถยกนะคะ ต้องผ่านการฝึกอบรม นะต้องผ่านการฝึกอบรมเกี่ยวกับการใช้รถยกค่ะ นะต้องผ่านการฝึกอบรมเกี่ยวกับการใช้รถยกแต่ละประเภทนะคะ ความปลอดภัยในการขับรถยกค่ะ และการตรวจสอบการบำรุงรักษารถยก นะเพราะฉะนั้นค่ะ ทุกคนเลยต้องมานั่งตรงนี้เพราะว่าต้องผ่านการฝึกอบรม ถึงจะขับรถยกได้นะคะต้องผ่านการฝึกอบรมถึงจะขับรถยกได้เนาะ ส่วนนี้ค่ะเป็นส่วนที่ปรับปรุงแก้ไข นะคะเป็นส่วนที่ปรับปรุงแก้ไขนะคะแก้ไข ในส่วนของเครื่องในส่วนของกฎหมายที่กลายเป็นปีหกสี่นะคะ เวลาที่เราขับรถค่ะ นะคะแล้วต้องใกล้กับสายไฟฟ้า นะคะตัวเดิมเนี่ยนะคะที่ทุกคนมีอยู่ ห่างสุดน่าจะเป็น สี่จุดแปด ใช่ไหมคะ นะคะ สี่จุดแปด เมตรนะคะห่างที่สุดเนาะนะคะอยู่ที่ห้าร้อยกิโลโวลต์เนี่ย สี่จุดแปด เมตรเนาะทีนี้ค่ะตัวหกสี่นะคะตัวกฎหมายใหม่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยนะคะแก้ไข ระยะห่างเหล่านี้ค่ะ นะแก้ไขระยะห่างเหล่านี้นะคะว่าอ่าถ้าใกล้สายไฟกี่กิโลโวลต์ต้องห่างกี่เมตรนะคะถ้าเอาแบบ safe safe เลยนะคะเราก็ต้องให้ห่างที่ หกเมตร นะคะทำงานให้ห่างจากสายไฟที่หกเมตร นะต้องห่างหกเมตรนะนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าสายไฟนั้นอ่ะมันกี่กิโลโวลต์นะคะถ้าเราไม่รู้ว่าสายไฟนั้นกี่กิโลโวลต์เราต้องห่างไว้เลยหกเมตรนะคะเราต้องห่างไว้เลยหกเมตรนะคะและสิ่งที่กฎหมายห้ามอีกนะคะห้ามไม่ให้คนอื่น นะคะคนอื่นค่ะนอกจากคนขับโดยสารไปส่วนใดส่วนหนึ่งของรถ คนเดียวที่จะนั่งอยู่บนรถได้เท่านั้นคือคนขับเท่านั้น นอกนั้นห้าม นะคะนอกนั้นห้าม ห้าม ห้ามนะคนเดียวนะคะที่จะไปกับรถได้คือคนขับเท่านั้น นะคะที่จะไปกับโฟล์คลิฟต์ได้คือคนขับเท่านั้นนะโฟล์คลิฟต์คือเครื่องจักรที่มีคนขับนะคะมันไม่ได้มีไว้สำหรับขนคนมันเอาไว้ขน สิ่งของนะคะเอาไว้ขนสิ่งของเพราะฉะนั้นคนเดียวที่จะนั่งไปบนโฟล์คลิฟต์ได้คือคนขับเท่านั้นนะคะคือคนขับเท่านั้น ต่อไปนะคะจะให้ดูในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายแม่นะคะคือพรบความปลอดภัยนะคะเป็นกฎหมายแม่เนาะที่เป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะก็เป็นพรบความปลอดภัยปีห้าสี่นะคะปีห้าสี่พรบความปลอดภัยปีห้าสี่บอกว่าอะไรนะคะบอกว่านายจ้างนะคะต้องจัดให้ผู้บริหารหัวหน้างานและลูกจ้างทุกคน ได้รับการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นลูกจ้างทุกคนนะคะต้องได้รับการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยนะคะต้องได้รับการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยและนายจ้างนะคะ มีหน้าที่นะคะจัดหา นะคะ พี พี อี ให้ พี พี อี คืออะไรคะอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลนะคะนะหรือเราเรียกว่า safety นะคะใส่หมวก safety ใส่รองเท้า safety ใช่ไหมคะนะคะนายจ้างมีหน้าที่จัดหาดูแลให้ลูกจ้างนะคะลูกจ้างมีหน้าที่สวมใส่และดูแลรักษา นะคะลูกจ้างมีหน้าที่สวมใส่และดูแลรักษา กรณีที่ลูกจ้างไม่สวมใส่นายจ้างสั่งให้ลูกจ้างหยุดการทำงานได้ นะคะนายจ้างสั่งให้ลูกจ้างหยุดการทำงานได้ ในส่วนของกฎหมายแม่ค่ะพรบความปลอดภัย ถ้าไม่ทำตามค่ะจำคุกไม่เกินสองปี ปรับไม่เกินแปดแสน นะพรบถ้าเป็นของตัวพรบเนี่ยสองข้อนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามคือสองปีแปดแสน แต่ว่าถ้าเป็นกฎกระทรวงที่เราดูเมื่อกี้เป็นกฎกระทรวงหารครึ่งเหลือหนึ่งปีสี่แสนที่บอกว่าถ้าเกิดให้คนโดยสารไปกับรถนะคะไม่ทำตามพรบนั้นอ่ะหนึ่งปีสี่แสน นะคะหนึ่งปีสี่แสนถ้าเป็นตัวพรบตัวนี้นะคะสองปีแปดแสนกฎหมายนะคะที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนาะกฎหมายที่เป็นพรบความปลอดภัยนะคะหรือว่ากฎหมายที่เป็นกฎกระทรวงความปลอดภัยทั้งหลายเนี่ยนะส่วนมากนะคะทุกตัวนะคะสิ่งที่เขาให้มีเนี่ยก็จะเป็นห้าอย่างดังต่อไปนี้ นะหนึ่งให้มีป้ายเตือนนะคะให้มีป้ายเตือนเช่นถ้าเกิดว่าตรงนั้นมีโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมคะของเราเป็นโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมเราก็ต้องมีป้ายเตือนใช่ไหมคะป้ายสามเหลี่ยมอันเนี้ยว่าระวังโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกฎหมายก็จะบอกว่าให้มีป้ายเตือนนะคะให้มีการอบรมอ่ะทุกคนก็มาอบรมแล้วเนาะนะคะอบรมโฟล์คลิฟต์นะคะอบรมโฟล์คลิฟต์ให้มีขั้นตอนการทำงานก็คือคู่มือค่ะ คู่มือการทำงาน นะคะเมื่อกี้กฎหมายก็บอกว่าต้องมีคู่มือใช่ไหมคะให้มีขั้นตอนการทำงาน ให้มีการตรวจสอบความปลอดภัย ต้องมีอะไรคะที่เราต้องมีก็ เช็ค check sheet ใช่ไหมคะ check sheet ที่เช็คก่อนเริ่มงาน นะคะที่เช็คก่อนทำงาน นะคะและเอกสารค่ะไม่ว่าจะเป็นการอบรมนะคะคือ cert ที่ได้ นะคะ cert ที่ได้หรือว่าใบลงชื่อ หรือว่าที่ทุกคนถ่ายรูปลงชื่อเมื่อกี้นะคะ cert ที่ได้ใบลงชื่อนะคะคู่มือนะคะที่ใช้ในการทำงานเอกสารที่เราตรวจรถก่อนที่เราจะใช้งานนะคะทั้งหมดให้เก็บไว้เป็นหลักฐาน นะคะให้เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อให้ราชการนะคะหรือว่าให้กับ ตรวจความปลอดภัย